พี่เสือมีอะไรจะฝากถึงท่านสส.ภูเก็ตหรือเปล่าคะ
ครับขอบคุณมากสำหรับคำถามนี้ ผมในฐานะคนภูเก็ต แล้วก็ คนภูเก็ตส่วนหนึ่ง ซึ่งมีประชามติ เลือกสสภูเก็ตไป2ท่าน ในนาม พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเสียงส่วนมาก ให้ท่านได้เป็นตัวแทนของคนภูเก็ตไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ ภูเก็ตเหมือนกำลังโดนไฟไหม้ แล้วก็อยากหาคน มาดับไฟ ซึ่งเป็นวิกฤตของท่องเที่ยว ท่านอาจจะมีงานยุ่ง แล้วก็ คนภูเก็ตอาจจะไม่รู้ว่าท่านทำอะไรอยู่ ท่านอาจจะสื่อสารพบปะ คนภูเก็ตน้อย แต่ตอนนี้คนภูเก็ตกำลังจะหมดแรง แล้วก็หลายๆอย่างในสภาซึ่งเห็นสสจังหวัดอื่น ได้มีความเป็นห่วงคนภูเก็ต แล้วก็ได้พูดในสภา ว่าภูเก็ตกำลังต้องการความช่วยเหลือ ในเรื่องของผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเช่น เงินทุนหมุนเวียนขาดสภาพคล่องในเรื่องของซอฟท์โลน ดอกเบี้ยต่ำนะครับแล้วก็อยากให้ ทางไฟแนนซ์ผ่อนปรนในเรื่องของรถตู้ รถบัสแท็กซี่แล้วก็ ผ่อนปรนในเรื่องของ ยืดเวลาระยะเวลาชำระหนี้ออกไปอีกซึ่งตรงนี้ เราขอกันมานานแต่ยังไม่บรรลุผล ซึ่ง ตอนนี้ ผมก็อยากฝากถึงสสซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเรา อยากให้ไปพูดในสภาว่า คนภูเก็ตเดือดร้อนยังไง หรืออยากให้ท่าน รวบรวมผู้ประกอบการภูเก็ต ซึ่งต้องการ ขอพบท่านนายกประยุทธ์นะครับ หรือท่านอาจจะเสนอ มาเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรเพื่อมารับฟัง ความเดือดร้อนของคนภูเก็ตนะครับซึ่งสสท่านอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณที่เขาเป็นห่วงคนภูเก็ต แต่บริบททั้งหมด ในเรื่องของ ภูเก็ต เขาอาจยังไม่เข้าใจเท่ากับสสสองท่านที่ เป็นตัวแทนของคนภูเก็ตว่า ตรรกะหรือ สิ่งที่เราต้องการจริงๆท่านต้องรู้ดีกว่าท่านสสคนอื่นนะครับ ตอนนี้ พวกเรา อยากให้ท่าน ลงมาพบปะ ท่านอาจจะ มีงานภาระอื่นซึ่งนอกเหนือจากภาระตัวแทนของคนภูเก็ต ผมอยากให้ท่านลงมาพบปะ นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากถึงท่านสส.ภูเก็ตสองท่าน ช่วย เป็นตัวแทน แล้วก็ มาเป็นพลังใจให้กับคนภูเก็ตที่กำลังหมดแรงเพื่อจะต่อสู้กันต่อไปนะครับท่านสส.ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ